Movie Shake.
สวัสดีครับด้วยเวลาของ Movie Shake กับผมจโลธนพัฒน์นะครับที่จะมาอัปเดตข่าวคราวในวงการภาพยนตร์เป็นประจำแบบนี้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับสำหรับช่วงนี้เดี๋ยวเรามาติดตามข่าวนี้กันก่อนเลยครับสาวก Toy Story ทั้งหลายมีใครได้ดูภาพยนตร์แอนิเมชัน Disney and Pixar Lightyear หรือ Buzz Lightyear กันแล้วบ้างครับซึ่งมีเสียงคุ้นๆของดีเจพุฒพุทธิชัยมารับหน้าที่พากย์เสียงภาษาไทยเป็นซ็อกซ์หุ่นยนต์แมวคู่ใจของบัซไลท์เยียร์ซึ่งเป็นตัวละครใหม่ที่สร้างขึ้นมาในภาพยนตร์เรื่องนี้โดยเฉพาะครับ และนี่ถือเป็นการพากย์เสียงครั้งแรกในชีวิตของดีเจพุฒเลยนะครับเขาบอกว่านี่เหมือนเป็นการเติมเต็มความฝันของคนรักแอนิเมชันโดยได้นำเอาทักษะการเป็นดีเจและนักแสดงมาใช้ในงานพากย์ด้วยเลยครับ Disney and Pixar Lightyear เป็นการผจญภัยในอดีตที่ไม่เคยมีใครเคยรู้มาก่อนของบัซไลท์เยียร์ก่อนที่จะกลายเป็นแรงบันดาลใจของของเล่นในภาพยนตร์แอนิเมชัน Toy Story ทั้ง 4 ภาคครับ โดยมีซ็อกซ์หุ่นยนต์แมวคู่ใจที่จะมาสร้างความสนุกสนานและคอยช่วยเหลือบัซไลท์เยียร์ในการผจญภัยบนดาวเคราะห์ร้างที่ห่างไกลจากโลกและได้กลายมาเป็นเพื่อนร่วมผจญภัยไปด้วยกันครับสาวก Toy Story ทั้ง 4 ภาคไม่ควรพลาดสามารถรับชมกันได้แล้วในโรงภาพยนตร์ครับ เอาละครับแล้วกลับมาติดตาม Movie Shake กับผมจะโลดได้ใหม่ในครั้งต่อไปครับส่วนตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
Movie Shake.